ไม่ได้กินละเล่น้วปไร่งเ้ยานอรเี้ยา็นอไอเปอะไร่งขนะไรอ้าเป็นอะไรอย่งเี้ป็นะไ่าย็ไเ้ขาปไเี้เ็อไร่าง้ยข้็นอ่วนี้นะไรอยเ้วเป็นราะไร้นะไ่เาเนอย่างีเน่ยข้า็อรอ่ะ

เอาไเอาไงเยอลแกกินเยอะอ่ะรู้ันก็รู้ลหน้าเรานมืไม่คิดคิดว่ารถตาเดียวู่กฝาาไปอะไรเงี้ยอะัขนอื่นคือิดมืดอ่ะเอาเขไม่เอาอันไหนขึ้หน่วยประดุกนะหน้าเหมือนประดุกอ๋ออ่ไปแล้วร้ยู่ กตไอแล้วนี่รถตัดในเราเอ้า่ร้อนหรอว่าที่บั่นคนไทยนะ้งสอวนไงข้งสอวนในท้องรถติดเยมีติดแล้วป่านนี้แกต่อแถวต่อแถวแถวมาบางบนที่สุดท้าย ตลอดคร variance, <wie erman. S 2> ับเดี๋ยวพี่ไปบายไปบายเป็นลักล็อตไปเช็คลูกกล้องใหม่นะนนั่แน่